พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง
กลับเข้าสู่รายการสบายดีที่ เก้าสิบแปด ที่นี่ที่ เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุงนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีการเคาะหลายๆเรื่องหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นความโชคดีแล้วก็ได้มีเฮกันสำหรับแรงงานในบางสาขานะคะคุณผู้ฟังนั่นก็คือเรื่องของการครม.เคาะอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานสำหรับ สาม กลุ่มอาชีพ สิบเจ็ด สาขาเพื่อส่งเสริมให้แรงงานที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในแต่ละสาขาอาชีพแต่ละระดับนะคะได้รับค่าจ้างที่เหมาะสมเป็นธรรมสอดคล้องกับทักษะฝีมือความรู้ความสามารถแล้วก็การจ้างงานในตลาดแรงงานโดยมีการปรับอัตราค่าจ้างครั้งนี้นะคะก็จะอยู่ในสาขาอาชีพที่ ที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะแล้วก็ผู้ที่ผู้ที่จะได้ปรับขึ้นค่าแรงก็จะต้องได้รับใบรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วเท่านั้นนะเอ่อเมื่อวานก็ได้มีโอกาสไปคุยกับท่านพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเอ่อท่านพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุงนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายอุทิศอินทรเพชร ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุง สังกัดกรมพัฒนาฝีมืองานกระทรวงแรงงานครับตามที่ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบเมื่ออังคารที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ได้ข้ออัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ สำหรับแรงงานสามกลุ่มอาชีพ สิบเจ็ดสาขา เพื่อส่งเสริมให้แรงงานที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ในแต่ละสาขาอาชีพแต่ละระดับ ได้รับค่าจ้างที่เหมาะสม เป็นธรรม สอดคล้องกับทักษะฝีมือ ความรู้ความสามารถ และการจ้างงานในตลาดแรงงาน โดยการปรับอัตราค่าจ้างครั้งนี้จะอยู่ในสาขาอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ซึ่งขณะนี้ครม.ได้ประกาศไปแล้วรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สาขานะครับ ซึ่งรวมใน ที่ประกาศใหม่ครั้งนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติ ณ ปัจจุบันที่ครม.ได้ประกาศไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สาขานะครับ ในเรื่องของค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับ อัตราค่าจ้างตามความรู้ความสามารถ ซึ่งค่าจ้างในประเทศของเราปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สองลักษณะก็คือ อัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะครับ ซึ่งคณะกรรมการค่าจ้างเป็นคนกำหนด สำหรับพัทลุงเนี่ยอัตราค่าจ้างตามค่าแรงขั้นต่ำเป็นเงิน สาม ร้อยสามสิบห้า บาท ส่วนอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนั้น เป็นเรื่องของค่าแรงตามความรู้ความสามารถ ซึ่งนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับพยายามที่จะสื่อความหมายสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนให้ได้ รับรู้รับทราบในเรื่องของค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือเนี่ยครับเนื่องจากว่าเป็นค่าจ้างที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยสามสิบห้าบาทถามว่าในปัจจุบันเนี่ยพอไหมกับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็คงจะตอบว่าพอจะเลี้ยงชีพได้นะครับพอจะเลี้ยงชีพได้แต่จะให้เหลือ ให้เหลือมากไป สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นนั้นก็อาจจะ ก็เรียกไม่สมดุลนัก ทีนี้ ในการที่จะรัดขึ้นรัฐจะขึ้นค่าจ้างให้ได้ตามความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ตามความต้องการนั้นคงคง คงยากอยู่นะครับแต่ช่องทางหนึ่งที่ท่านสามารถจะได้รับค่าจ้างสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำณปัจจุบันก็คือว่า ท่านจะต้องพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อให้เข้าสู่ของตลาดอาชีพที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงานและก็เข้าสู่การทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติให้ได้นะครับ ในจังหวัดพัทลุงนะครับในจังหวัดพัทลุงเนี่ยกลุ่มอาชีพที่คิดว่า ท่านพี่น้องประชาชนทั้งหลาย จะสามารถเข้าสู่ การ รับค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมืองานแรงงานแห่งชาติได้เนี่ยครับ ผมก็จะนำเสนอจาก สามสาขานะครับก็คือสาขาช่างติดตั้งเครื่องปรับ อากาศในบ้านขนาดเล็กนะครับ และก็สาขาที่สองก็คือสาขาพนักงานนวดไทยหัตถบำบัดนะครับสาขาที่ ที่สามก็คือ พนักงานผสมเครื่องดื่มนะครับที่เสนอนำเสนอสามสาขานี้ก็เนื่องจากว่า บริบทของจังหวัดพัทลุงนั้นเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวนะ
อืมนะคะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นท่านเลยมองว่าสามสาขาอาชีพที่บอกไปก็คือสาขาติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ในบ้านขนาดเล็กแล้วก็สาขานวดไทยสาขาผสมเครื่องดื่มน่าจะไปไกลกว่าสาขาอื่นๆนะคะถ้าในพื้นที่ของเราเหมือนกับว่ารองรับได้เต็มที่แล้วแล้วยังยังคงไม่เพียงพอนะท่านบอกว่านอกเหนือจากบ้านเราแล้วเนี่ยนะคะฝั่งอันดามันอย่างภูเก็ตอย่างสุราษฎร์อย่างพังงาเนี่ยนะคะก็ตอนนี้ ก็ยังขาดอัตราแรงงานในกลุ่มสามสาขานี้อยู่อีกเยอะเลยทีเดียวนะคะโรงแรมดังๆในพื้นที่นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นการยกระดับค่าจ้างแรงงานมาตรฐานฝีมือนะคะในพื้นที่บ้านเราในบริบทพื้นที่พัทลุงเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังก็เป็นการ เอ่อเคาะเห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือสามสาขาอาชีพเพิ่มมานะคะรวมตอนนี้สิบเจ็ดสาขาแล้วนะคะคุณผู้ฟังอ่ะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะจากการประชุม